สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมช่อง อะไรไม่รู้จำไม่ได้ โทษทีนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น จุดพักใจ เป็นบ้าแล้วหนึ่ง อูอีอีอาอูเข้าเร็วไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่านะฮะฟู เยี่ยม ในนี้ ฮะ คนเดียว
บ๊ายบาย
What the fuck เมียว ยังมีความหวัง ความหวัง จริงๆฮะ อูอีอีอาอีอาอูอีอีอีอาไม่มี Robux จบ
เรียกพี่ว่าแม่เรียกพี่ว่าแม่พอเลย
เนี่ยเรียกพี่ป๊าป๊าเรียกพี่เนี่ย
บอกแม่ค่ะ ต้องบอกแม่ก่อน
ไม่ต้องบอกแม่
ไม่ต้องบอกก็ได้
โอ้โหสีแดงขึ้นไปก่อน
แม่ แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูกินด้วยอยู่แล้วค่ะ
ไม่ครับลูกไม่ครับ
ออกกำลังกายไป
ตะกี้เสียงใครกรีดทุกทุกทุกเองได้ยินไหม
เหี้ยโอ้
ตะกี้เสียงใครกรีดได้
อะไรนะ
ตะกี้เสียงใครกรีด
ดังไปอื่นละ
พูดแม่น้ำโขงเลยเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานะแมวโพงเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ไปไหน ไปไหน พี่แกทำอะไรอยู่เนี่ย
โอเคดิ
ไม่มีของอะไรมาบ้างวะตอนเนี้ย
ไม่มีเลย
โอ้ยเชิญเข้าแล้ว
อยากได้มาเตอร์อะแต่ไม่มี
หนูจะตกแล้ว
ตกแล้ว
อย่าตก อะไรนะ แม่จ๋า
อะไรมาแล้วไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เสียงเด็ก
โอ้โห
เอ้ามึงไอ้เหี้ยแฟนอยู่ไหนมอด
อ๋อรู้เรื่อง
เออ
นาวาอยู่ไหน
ยาวนี่
เอออยู่สี่วันนี่หว่า
คุณเห็นไหมคุณเห็นไหมไอ้เหี้ยหายไปไหนวะไอ้เหี้ยหายจริง
เรื่องอะ
เด็ก
สวัสดีจ้า
พี่ครับพี่ครับด่าเด็กให้รู้
เอาเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ มายังเนี่ย
คือจอกิฟ
มาแล้วมาแล้วได้ยินไหมเนี่ย
อะไรนะ
ได้ยินไหม
อะไรกับโนอะไรไม่รู้เนี่ย
จอยกิฟเอาเวคือที่อะไรวะต้นนาวอะไรคือจอยกิฟเอาเววะ
ไหนอะจอยฮะ
จอยกิฟเอาเว
ตรงไหนอะ
ไม่ไม่ไม่เอพี่ มันเข้ากลุ่มโอโอโอ
ไม่เห็นเลย
พิกเลตแลเอกมา
มึงไอ้เหี้ยมึงก็เล่นกูอากาศเล่นกันอะไอ้สัตว์
ฮะ
เอ้ย
หรือจะไปเล่นบรรยากาศ
เอาไหมล่ะ
เต็มอันนั้นสกินนั้นน่ะเหรอ
เออ skin ลูอี้อะ
อืมโอเค มาสิบมาสิบสี่วันอีบ้า
ว้า
เอ๊ะอย่าบูปี้สิ ขาออกจะน่ารัก โอ้โห ขับอะไรอ่ะ มีอะไรน่าตลกไหม
แม่งเป็นเปรตไอ้สัส เปิดเสียงฟังเจอกูแน่ หูมึงได้แตกไปรู้
<laughs>
นี่แบบ
กูคืออะไรเนี่ย
ใช่เนี่ย
คอนเทนต์สุดๆเลย โคตรจะคอนเทนต์ รู้เลยไหมว่าถ้าอยากได้คลิปแบบหลายพันวิวอะวิธีการทำง่ายมาก แค่แต่งตัวแบบเนี้ยแบบที่เราแต่งเนี่ย แล้วก็ไปพูดใส่คนว่า ราอูล
อะไรนะเจ๊อะไรนะเจ๊ว่าไงว่าไง
เดี๋ยวฮักมาใช่ไหม
จะไปตลาดนะ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ
แหละ
ก็ตามชื่อแบบ ไม่เหงาไม่เล่นหรอกมั้ง จริงไหมล่ะ จุดพักใจอะ
จริงครับ
ไม่เหงาไม่มาเล่นหรอก หรือถ้าไม่เบื่อจริงๆอะนะเบื่อเบื่อก็มาเล่นเปียโนเนี่ยแหละ
ในเล่นในฝั่งในสิพี่
อ่าโอเคโอเคปะปะปะ
Let's go.
บอกไว้ก่อนนะว่าเพิ่งเล่นได้แค่ประมาณสักเอ่อ เอ่อสิบสี่วันมั้งก็สองอาทิตย์นั่นแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ
ผมเล่นได้แค่สองวันเองพี่
ก็ฝีมือคนเล่นสองอาทิตย์ก็มีแค่นี้แหละ เพลงอะไรไม่รู้นะ เห็นว่าโน้ตมันง่ายก็เลยเอามาเล่น เล่นมาเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเพลงอะไรบ้าง สามเดี๋ยวต้องทดสอบ โอเคได้ละสามสอง
สุดยอดครับสุดยอด น่ามีกีตาร์ไหมพี่ชาย
ทาดา
มีกีตาร์ไหมพี่ชายลองลองเดชโชว์หน่อยดิ พร้อมมากเลยพี่ พี่ชายมีกีตาร์เปล่า
อ่า ไหนก็เล่นแล้ว
ดีดโชว์หน่อยสิ
เล่นอีกสักเพลงดีกว่า ไม่ได้เล่นนานเลยเนี่ย ที่โรงเรียนมีงานโปรเจกต์ เกิดอะไรขึ้นนะ อ๋อ
ครับพี่
ให้ตายแต่ ช่างเป็นวันที่ปกติเหลือเกิน
จำได้เปล่า
เอาละ สาม สองหนึ่ง
อ๋อที่เซิร์ฟเมื่อกี้เหรอครับ
เฮ้ย
ฮะ
อะไรวะ อยู่ดีก็บอกว่าจำหรือเปล่า พี่มีคนเด็กโน
สุดจริงๆแม่ง ผิดแค่โน้ตเดียวตอนท้าย กูจะเล่นครับผม
ก็เล่นก็เล่นเก่ง
ไทยก็ปีกุปปาปาปาใช่เป็นชื่อที่สุดใสจากคนไทยจริงๆ โคตรกากอ่าฮ่าโอเค ว่าไปเถอะเพราะว่าเล่นขำๆไม่ได้เล่นจริงจังเพราะว่ากูเบื่อมากไอ้พวกที่แม่งชอบชอบอะไรอย่างเงี้ย ไอ้เชี่ย อ๋อเขาไม่ได้ยินเองเชี่ยไม่มีไมค์ซะด้วย ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ
กากไง
เขาไม่มีไมค์เขาไม่มีปัญญาสมัครไมค์นะครับเพราะเขาอายุไม่ถึง เพราะมันเด็กและเด็กเรียน
จริงครับไอ้พวกนี้มันไม่เป็นยาครับพี่จริงครับ
ตามนั้นครับผม ซึ่งเราไม่ใช่คนปากร้าย
บวก
ครับ
การเล่น
ใช่ใช่เล่นอีกรอบพี่เออ เอ๊ะเอ๊ะไอ้นี่หลบหน่อย
โอ้คนคนพิการเขาไม่มีขา แล้วเขา
เข้ามาในบ่อเยลลี่จนตัวเป็นสีชมพู เฮ้ยมีคนมาว่าปู่ด้วย ว่าว่าว่ามันควาย ขึ้นนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้คนนี้ไอ้คนนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะตอกมันเนี่ยตอกให้หมดเลย
ไม่เอาปู่แล้วมาไม่เอาปู่แล้ว
ตกไก่
ไม่เอาปู่แล้ว
ตุ่ม ตุ่ม
ปู่ เอาเฮ้ย เฮ้ยนั่นพิมพ์ค้าง
มันมันกลายเป็นเสียงเด็กแล้ว
มันที่ปู่เว้ย มันคือ ป่า
คือปลา
มันคือป่า ไม่ใช่มันคือปลาปลาปลาบูพี่ขอเล่นหน่อย พี่
อ่าเนี่ยขโมย
เอ้ย
เป็นไง
เขามีอะไร
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงให้
ตลกเล่น
เล่นโหดมากเลย
เอาดิเอาดิ
ไอ้เนี่ยจะเล่นเป็น
เป็นไงเป็นไง โอ้ยใครหมอล
เพลงได้ไหม
ไม่เอาละเฮ้ย กดออก ไม่ได้
ปิดเพลงได้ไหมปิดเพลงปิดเพลงได้ไหม
ำเอ้ยเอ้ยไอ้คำว่า X อะอะไรนะไอ้
เฮ้ยมันกดออกอ๋อนี่ไงละ ออกเฮ้ย มันกระโดด
เอ้ย ไม่หมอลำ
เปิดหมอลำวะ เดี๋ยว เปิด
มันช่างวุ่นวายซะเหลือเกิน อืมอืมอืม